เจาะอยู่เจาะอยู่
Me.
อุสโกมาต
Aivan uskomatonta. Miten voi näin paksu jää olla?
No koko jää sitten vesi on mennyt, jos on noin.
ฮุกโกโป้ย อันนี้เจาะ
Mut miten kalavoja on?
Jesse tulee kaivamaan, niin kuvaa.
เจาะในโทรศัพท์นะทุกคน
Jesse kaivaa.
เออ เยเซ่อ่ะเยเซ่ไปแล้ว ไปแล้วเยเซ่แล้ว
Tuntuuko jo, että menee? No niin, vesi tuli kun Jesse kaivoi.
อ่ะเดินน้ำแล้วเย่
Varokaa!
เย่ได้แล้วน้ำออกมาแล้ว เย่
Hyvä Jesse!
ยิ
ก็สีสู้อ่ะ
ตกปลาแล้วทุกคนเมื่อกี้เจาะได้แล้วตกปลาแล้วทีนี้
นู่นนู่นเอาไปจ่อยนู่นอีกทีนึง
เออ กำลังจะตกปลาเอาอันนี้ใส่ทุกคน ครับ ไม่ไปทางโน้นครับลูกเดินลงมา นี่เดี๋ยวย่าทำให้นะ อะ
ฮัลโหล
เอา โยกะลาปะลิยัน
Ei vielä löytä.
Kuule, on niin paksu jää, että Herra Jumala tämmönen. Justiin riitti, toi kaira riitti niin syvä jää.
Tosi paksu.
Kaksi reikää vasta saatu.
เออ
Jesse, Jesse siellä.
เอบอยเอฮุโกที่ลืมมา อันนี้เอาเอาอัน เอาใส่แล้วนะ เอา
Joo, Lumi haluan kalastaa.
เบ็ดตกปลาแล้วเออ
Tosi syvä. Leikata. Mummo eikä voima loppu.
ดูบริเวณทะเลสาบ ตรงนี้คือทะเลสาบหมดนะทุกคน
Leikata. Tosi kauan.
อันนี้ทะเลสาบหมดนะทุกคนอืม
Mitä loppuu, mikä on?
โก้ครับ
Syvä loppu mitä?
Nyt teet vaan tälleen ja jos siellä joku on
ใส่ลูก เลย
näin ei ole pakko näin.
Näillä.
โก้ครับ
Joo.
Ja sitten painaa tästä.
Syvä loppu.
Tästä voi vetää näin.
โอเค
Ei tule vettä.
มันหนาว
Viimeinen kun tulee ja
ดูดูแม่มือแข็งแล้วนี่
vähän aikaa tulee vettä, mutta
ดูดูอีกคนหนึ่งนู่นฮุโกเยเซ่อยู่นู่นฮุโก้ตกปลาเยเซ่อยู่นู่น อันนี้ตกปลา เอาฮุโก้มันหนาวลูก อืมอันนี้ก็
Joo.
เอาลูมี่โอเคไหมคะ
Jessellä vielä matoja.
Ja lunta huono ilma.
อ่า
Ei kylmää, mutta kauan ja tuntuu on tosi kylmä. Lunta tulee. อ่าสองพี่น้อง
อ่า
ก็
สองพี่น้องตกข้าว
ปลูกหมวกหน่อย มันเย็นอ้วน เร็วๆ
นี่เขาก็กำลังจะตกอีกนะทุกคน
ไม่งั้นพรุ่งนี้ก็กลับบ้าน
ดู สีได้เบอร์เบอร์มาลุ่นน้ำ
กลับบ้านพรุ่งนี้
No kun me joutuu muutenkin lähteä huomenna.
กันเด้อ
เดี๋ยวกลับบ้านพรุ่งนี้
ทางนี้ก็จะถ่ายรูปลูก ทางนี้
No voidaanko me olla sitten yhden yön?
เนอะ
Voidaanko me sitten lähteä?
ฝั่งนู้นมีอีกนะ
ก็แม่บอกให้ยิ้มดีๆนะ
นู่นทางนู้นก็กำลังจะไอทำอะไรนะ
Voidaanko sitten lähteä?
ทำรู
ไม่ได้ยันไตไง
อ่ะ
Okei.
ไป
ก็บอกให้ยิ้มดีๆ
เออ เออ
กลับ
อ่ะได้ไหมลูกได้ไหมอ่ะยกขึ้นอ่ะยกดิ
No
กลับกลับ
เอออ่ะยกยก
กลับกลับวันศุกร์ยิ้ม
อ่ะยก
กลับไม่งั้นไม่งั้นกลับพรุ่งนี้
ยก อ่ะยกเบ็ดขึ้นสิยกเบ็ดขึ้นแล้วแล้ว
มันไม่มีปลาจะยกยังไง ปลามันยังไม่ได้
ไปแล้วไปฝั่งนู้น ครับ เดี๋ยวมันพังครับลูก ไปไปหามุมโมมุมโมทำเสร็จยัง แล้วแล้วไปช่วยมุมโมทำหน่อยแล้ว มาแล้ว โหอากาศแบบไอ้นี่เลยเกย อากาศไม่ค่อยดีเลยทุกคนเออ
วันนี้เราเมื่อวานแดดออกเนาะ
เออ
เซ็งเลย ถ้าแดดออกนี่มันจะสวยเลยเนี่ย
เออ อะได้ปลากี่ตัวแล้วคะคุณ
ยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ยยังบ่ได้อะไรเลย โอเค ไปเราไปช่วยมุมหมอกันฮุก็ไปแล้ว
ไม่อยากฟังนี้
เอาไป อ่ะ
ไม่ใช่ดูแล้ว
ใส่ได้ไหมใส่ เอาตามุมหมอก็โต เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
Kohta on.
เพราะว่าสุดแต่ห้ารถก็มาเต้น
Ei oo vielä.
ดูดูนี่เห็นไหม น้ำแข็งสัวสีได้ โอ้ก็ไรละ
Kohta on.
โอ้
Ei oo vielä.
โอ้ <laughs> ปาดลึกขนาด มึงต้องเอามือออก
Anna minä.
เออได้แล้ว โอ้ยชาโอ้น้ำเหรอ
Kato, joo.
อ่ะเจอแล้ว เหรอ
Aina kun joku toinen tulee.
เย้
Anna mun. Mä vedän sitä vähän.
ฮุกก็ปล่อยฮุกก็
Hyvä.
เอ้เย้
เขาเขาเจาะไปซะลึกแล้วล่ะ
แกทำตั้งนานเออมันจะไอ้นี่แล้วนะเออ
แกทำตั้งนานแล้ว มึงต้องไปเริ่มใหม่ไป
เออพอแล้วเอาแค่นี้แหละเหนื่อย
มึงไป มึงไปเริ่มใหม่ไป
พอแล้ว สวยอะทับไอเนี้ย
Voi, se aloitus mulle, kun
เอา เอาทุกคนเอาไป ยาวไป
Mitä se siinä suorana?
เดี๋ยวแม่ไปลูกแป๊บนึง
ไอ้นี่มันสูงกว่ากูไงกูต้องเขย่งเนี่ย ไม้นี่มันสูงกว่า
แม่ดูอะไรอยู่นู่น แม่ดูอะไรของแม่อยู่นี่
เออเดี๋ยวแม่ไป
ไอ้นี่มันสูงกว่ากูไง
เออ
เรียนนะ
เดี๋ยวให้แม่ทำอีกแป๊บมันลึก อะ
เอาแม่ลูกนั่นนั่นแม่ลูกผูกพันดูดูเอาเอาโอ้โห เร็วจังเลยเอายาวไปยาวไป
มันสูงอยู่ไง
เออมันสูงอยู่ เออไปไป เอาไปลูกไปโอ้ยเก่งแท้วะ ปาดเอาฮุกก็ไปสิไปหามุมหมอ
Näin.
ฮุกก็
Joo, hyvä.
เก่งมากครับฮุกก็ครับ อันนี้พี่อยู่ฝั่งโน้นหนุนพี่อยู่ฝั่งโน้นน้องอยู่นี่ ฮุกก็ครับเดี๋ยวแม่ไปหาครับลูกครับ ทีนี้เดินกลับมาหาพี่แล้วนะทุกคนพี่ได้ปลากี่ตัว โอ้โอ้โอเค โอเค
ทำไมหนูมีแค่คนเดียวที่หนูอยู่ทำไมน้องมีคนเยอะกว่า
ไม่เพราะว่าของหนูทำเสร็จแล้วไงคะลูกทุกคนก็ไปช่วยเจาะให้น้องไงคะคนเก่งของแม่ หนูฝั่งโน้นฝั่งโน้นทุกคนดู
เยอะกว่า
โอเคเดี๋ยวแม่อยู่กับหนูนะลูกนะ ตอนนี้ก็ล่างผ้ากันไปยางไปเซลฟี่เลยทุกคน สัวสิได้รูปแต่ละรูปเบิ่งดู ออกมาจากโมกี้ยาง ดู กูไม่ได้กลับบ้านหรอกวันนี้ ไปเดินตามนางไปนางอีกได้รูปกับเรือ ไป